ายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ วันนี้นะครับทางผมและคุณแหม่มนะครับ มีโอกาสนะครับมาถ่ายทำนะครับวิดีโอแปลงที่ดินนะครับ เนื้อที่นะครับ สิบเก้า ไร่นะครับ ติดถนนสุรนารายณ์นะครับ ออยู่ติดกับโรงสียงสงวนนะครับ ตรงช่วงโคกสูงนะครับ ผมมาให้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครได้ชมคลิปไลฟ์สดคลิปแรกนะครับ เราจะถ่ายตั้งแต่การเดินทางนะครับ ตั้งแต่ปั๊มปตทนะครับตรงช่วงโคกสูงนะครับ ผ่านตลาดโคกสูงแล้วก็ผ่าน ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ วิ่งมาตามถนนสุรนาทาสุรนารายณ์นะครับ ขาเข้าตัวอำเภอโนนไทยนะครับ มาจนถึงอู่เพชรกาลาดนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ อู่เพชรกาลาดนะครับผมแล้วก็อยู่ข้างกับโรงสียงสงวนนะครับ ตอนนี้นะครับ ไลฟ์สดที่แล้วเนี่ยเราถ่ายให้ดูทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ ทางเจ้าของที่นะครับ แจ้งว่านะครับมีบ่อน้ำทั้งหมดสามบ่อนะครับ คือตรงนี้นะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เห็นโครงสร้างอาคารตรงนู้นนะครับ ผมก็คือโรงสียงสงวนนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับโรงสียงสงวนเลยนะครับ สำหรับบ่อน้ำทั้งสามบ่อเนี่ยไม่ลึกนะครับ ไม่ลึกเนื่องจากว่าเอาดินเอาดินนะครับในบ่อน้ำนะครับ ไปถมแปลงที่ดินนะครับ ที่อยู่ ด้านหน้าที่ติดถนนนารายณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้จะสูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะคือช่วงของแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับผม สำหรับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่นะครับ สิบเก้า ไร่กว่านะครับ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นที่ดินที่ติดถนนสุรนารายณ์นะครับ เหมาะกับทำโกดังโรงงานนะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับ หรือพัฒนาสังหาด้านต่างๆ ได้อีกมากมายนะครับ เนื่องจากว่า อยู่ในชัยภูมิที่ดีนะครับ ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเส้น สองเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเส้น สองเก้าศูนย์ เนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังถนนมอเตอร์เวย์นะครับ สาย เอ็ม หก นะครับ บางปะอินนครราชสีมาด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วงเลยไปตรงตำบลด่านจากเนี่ยในอนาคตนะครับ ก็จะมีถนนมอเตอร์เวย์นะครับ หมายเลขนะครับ เอ็ม อันนี้ยังไม่ทราบแน่นอนนะครับ แต่เป็นโครงการในอนาคตก็คือเชื่อมต่อจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะครับ ไป ราชสีมาขอนแก่นนะครับผม ก็อยู่ตรง ช่วงตำบลด่านจากนะครับอำเภอโนนไทยนี่เองใกล้ๆนี่เองนะครับ เพราะงั้นที่ดินแปลงนี้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างหลาย สายมากๆนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับติดถนนสุรนารายณ์หน้ากว้างมากๆนะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายกันเลยเดียวนะครับ ผมใกล้เมืองนะครับ ใกล้ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับผมตอนนี้เราอยู่กันหลังแปลงที่ดินนะครับ มีบ่อน้ำสามบ่อตรงนี้นะครับผม ก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นนะครับสภาพจริงๆนะช่วงเวลาจริงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็เที่ยงตรงนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ไปพร้อมๆกับเรานะครับ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด แล้วก็ช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ ผมทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะครับ บุกบ่าฝ่าดงนะครับ มาถ่ายทำนะครับ แปลงที่ดินอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับก็คืออ่าสิ่งปลูกสร้างด้านหลังเนี่ยก็คือโรงสียงสงวนนะครับ ส่วนด้านข้างที่ดินก็ตรงนี้นะครับ ก็โรงสียงสงวนนะครับ ติดกันเลยนะครับผม อ่าผมถ่ายทำนะครับ อ่าช่วงแรกเนี่ยถ่ายทำตั้งแต่ถนนสุรนารายณ์มาถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับอ่าช่วงนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้เห็นด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ คือด้านหลังแปลงที่ดินมีบ่อน้ำสามบ่อนะครับ ก็เป็นบ่อประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมชมก่อน ถ้าเสียงไม่ชัดหรือภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มนะครับ ทางช่อง อ่า YouTube เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ เราจะตัดต่อนะครับ ตั้งแต่ถนนสุรนารายณ์มาจนถึงด้านหลังแปลงที่ดินเลยนะครับ อ่าแต่ว่าตรงไลฟ์สดเนี่ยเราจะถ่ายทำให้ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมกับเราก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน อ่าสุรนารายณ์ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับผมเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ อ่าตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะแหม่มอยู่ที่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถ่ายทำไลฟ์สดใช่ไหมคะพี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมที่ดินนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของด้านหลังแปลงที่ดินเลย แล้วก็ไปจนถึงด้านหน้าแปลงที่ดินเดี๋ยวออกไปพร้อม ๆ กันนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้พี่นัทอธิบายคุณลูกค้าแล้วนะคะว่าเอ่อสำหรับแปลงนี้นะคะเขาจะมีบ่อน้ำด้านหลังสามบ่อด้วยกันนะคะ ก็คือสามบ่อเรียงกันหน้ากระดานนะคะ ง่ายๆเลยเรียงกันหน้ากระดาน และส่วนอื่นคือถมหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ด้านนี้นะคะเราหันมาด้านหน้าแปลงที่ดิน ด้านนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็บ่อที่สองเป็นตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีบ่อที่สามด้านขวามือ ส่วนด้านหลังที่เป็นสิ่งปลูกสร้างตรงโน้นนะคะ จะเป็นโรงสีนะคะ ยงสงวนนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นทางเดินรอบๆบ่อนะคะ ก็คือขุดดินมาถมอ่าเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมออกไปชมด้านกลางตรงกลางแปลงที่ดิน แล้วก็ด้านหน้าติดถนนสุรนารายณ์เลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ ลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ช่อง Facebook Fanpage นะครับ
เราต้องเดินทางนี้เนาะ
ช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับไลค์นะครับผม
ค่ะ การ การที่ลูกค้ารับชมนะคะ แล้วก็ลูกค้ากด นะคะ แค่นี้เราก็มีกำลังใจนะคะ ที่จะสู้แดดนะคะ ทุกคนคะ เพื่อให้คุณลูกค้าได้รับชมของแบบเหมือนคล้าย ๆ เหมือนมาดูด้วยตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินมาในส่วนของแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับ อ่า เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง
ค่ะ
อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันด้านหลังแปลงที่ดินใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ แปล อ่า ด้านหลังตอนนี้แหม่มอยู่ในส่วนของบ่อน้ำตรงกลางเลยนะคะ บ่อน้ำตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมืออีกหนึ่งบ่อ แล้วก็ด้านขวามืออีกหนึ่งบ่อนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทวนอีกครั้งหนึ่ง สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ หน้ากว้างติดถนนสุรนารายณ์ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ ลึกประมาณ สองร้อย กว่าเมตรนะคะ เป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังก็คือเป็นส่วนที่บ่อ เป็นบ่อน้ำ สาม บ่อด้วยกันนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะแหม่มก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ออกไปชมที่ดินข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินมาชมบ่อที่สามสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ได้ครับ นะครับ วันนี้ NW Real Estate เจ็ดแปด นะครับ พาบุกตะลุยนะครับ
ใช่
แปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ
อ่า ทำเลดีนะครับ ติดถนนสุรนารายณ์เลยนะครับเนื้อที่
ค่ะ ใช่แล้ว
สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวาเลยนะครับผม
ค่ะ อ่า นี่นะคะ เรามาที่แปลงที่ดินกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีต้นไม้แบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ รู้สึกต้นไม้ที่เยอะมากๆ น่าจะเป็นต้นอะไรนะ สะเดา ต้นสะเดาค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ บ่อขวามือบ่อเล็กนิดเดียวเองนะคะ จะมีบ่อกลางเนี่ยที่กว้างที่สุดนะคะ บ่อกว้าง อ่า บ่อกลางจะกว้างที่สุด แล้วก็บ่อด้านขวามือก็จะเล็กนิดเดียวนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้ว ยาวไปจนถึงถนนสุรนารายณ์เลย แล้วเดี๋ยวมาจะพาคุณ อุ๊ย รองเท้าร่วง <laughs> รองเท้าหลุดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ดินด้านหน้ากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยพี่นาถ่าย ถ่ายพื้นดินให้คุณลูกค้าได้ดูด้วยนะ ถมเรียบร้อยเป็นเนินสูงเลยนะคะ แล้วก็มีต้นมงต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับ แปลงที่ดินนะครับ แทบไม่ต้องถมนะครับ สูงกว่าระ ระดับถนนสุรนารายณ์แน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ อ่า ในส่วนของสระน้ำ จริงๆแล้วถ้าทำโครงการจัดสรรนะคะ ทำเป็นทะเลสาบเลยเนาะ ทำเป็นสระใหญ่รวมกันเลยก็ได้
ได้เลยครับ
นะคะไม่ต้องถมแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ขุดเพิ่มอีกนะคะ ขุดให้ลึกเพิ่มอีก เพราะว่าในส่วนนี้คือถมเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะ จะ จะมีแค่บ่อน้ำสามบ่อนั้นนะคะ ที่ ที่เป็นแบบ อ่า เราถมที่ดินมา เขาเรียกอะไร เราขุดดินมาถมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังแปลงที่ดิน ค่อนไปตรงกลาง นะคะ
ใช่ครับ
แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ติดถนนสุรนารายณ์ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ลึกประมาณกว่าเมตรนะคะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้ก็คือใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ใกล้กับ ในเมืองเลยนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลโคราช เข้าเมืองประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
อ่า นี่นะคะเนี่ย
ก็เดินทางสะดวกสบายเลยนะครับ
ถมเรียบร้อย ทุกทั้งหมดได้ถมเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปข้างหน้ากัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาจากคลิปนี้นะครับ เราจะพาจากด้านหลังแปลงนะครับไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ
ใช่
ที่ติดถนนสุรนารายณ์นะครับ
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงไหนนะ
ส่วนคลิปแรกเนี่ยเรา นำเสนอนะครับ ตั้งแต่ถนนสุร
ค่ะ
มาถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับผม
ใช่ใช่ อ่าคลิปแรกเนี่ยเราพาเดินทางนะคะ แล้วก็มาจนถึงด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ส่วนคลิปต่อมานี้นะคะ เรานำเสนอด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ ไปด้านหน้าเลยค่ะ ก็คือด้านหลังเนี่ยเป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้ว มีบ่อน้ำด้านหลังสามบ่อเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย น่าทำฟืนมากๆเลยนะคะพี่นัท <laughs> เหมาะกับการทำฟืนมากๆใช
<chuckles> อันนี้ถ้าใครต้องการ clearing นะครับ แค่ประกาศไปว่าบริจาคไม้ทำฟืนนะครับ
่ อ๋อ ใช
<chuckles> รับรองนะครับ
่ๆ เขาบอกว่า
โล่งแน่ครับที่ดินเรา <chuckles>
ถูกต้อง ถ้าต้องการเคลียร์นะคะ แค่บอกว่าอะไรนะ
ปีนฟรี
อะไรนะ
<chuckles>
ตัด อ่า อะไรนะ ให้ต้นไม้ฟรี เขาจะมาตัดต้นไม้ไปเลย แล้วก็ไม่ต้องอะไร ตัดแล้วเขาก็ขนไปด้วยนะคะ
<chuckles>
อันนี้คือเขาตัดไปทำฟืน
ใช่ครับ ในวิถีชุมชนนะครับคนโนนไทยนะครับ
ใช่ คน คนเขาชอบอยู่แล้วตรงเนี้ยนะคะ คือให้ ให้คนแบบมาตัดไปใช้เองอะไรแบบเนี้ย หรือว่า อ่า ถ้าบางคนที่เขาใช้เยอะเขาก็อาจจะเอาไปขายได้ แต่หมายถึงว่าเราก็จะได้ในส่วนที่มีคนมา clearing ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็แป๊บเดียว
ตรงนี้ยังอยู่ในส่วนแปลงที่ดินนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือแปลงที่ดินพื้นบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับน้องแหม่ม
ค่ะ
ระดับต่างกันมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย อันนี้คือแบบว่า สอง เมตรได้ไหมคะพี่นัทสูงเนาะ
ได้อยู่ครับสูงมาก
นู่นอันนู้นทุ่งนา อันนั้นเป็นที่นานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ สวนที่เขาถมมาแล้ว เป็นแปลงที่เราขาย ซึ่งแบบมีความรู้สึกว่าประมาณ สอง เมตรน่ะ น่าจะได้นะไม่ต่ำกว่าเมตรอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม อันนี้ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าสัญญาณภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
ใช่
แต่ว่าอยากให้ทุกท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นนะครับ บรรยากาศจริงๆพร้อมกับเราเลย
ค่ะ ใช่แล้ว นี่นะคะ ก็คือเป็นที่ดินที่ถมแล้วทั้งหมด ด้านหลังเป็นบ่อน้ำ แปลงนี้ดูง่ายมากๆเลย นะคะ ดูง่ายมากๆเลย แล้วก็ มีต้นไม้เอาไปทำฟืนได้เยอะ ประกาศ อะไรให้ตัดต้นไม้ฟรี หมด <laughs>
<chuckles> รับรองครับที่ดินของท่านจะ
หมดเร็วมาก เชื่อไหมคะ
จะโล่งนะครับ <chuckles>
ใช่ เหมาะกับการไปทำฟืนมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ที่ดินที่โล่ง ๆ แล้วคราวนี้ก็ไถแบบเกลี่ยปรับพื้นดินเลยนะคะ แล้วก็ทำโครงการต่อได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
เอ่อแปลงนี้ทำได้หลากหลายมาก
หลากหลายนะครับสามารถพัฒนาอสังหาในรูปแบบต่างๆได้มากมายเล่ยนะครับผม
ๆ เลยเพราะว่าทำเลดี ใช ค่ะ
วันนี้อ่ะตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ
ค่ะ
ของวันสงกรานต์นะครับ สิบสอง
ใช่แล้ว
เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
หกสิบหก นะครับ
อาใช่นี่นะคะคุณผู้ชมขา ด้านหน้านู้นนะคะที่เห็นเป็นสายไฟ เสาไฟ อันนั้นคือถนนสุรนารายณ์นะคะ ตรงข้ามกับอู่เพชรการาจนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของแปลงที่ดินก็จะเป็นโรงสียงสงวน ซึ่งโรงสีเขาจะไปอยู่ด้านหลังนู่นเลยนะคะ เขายังไปอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินของเรา ก็คืออยู่ด้านข้างติดกัน แล้วก็ไปยาวไปข้างหลังเลยนะคะ ส่วนของเราเนี่ยถมสูงจาก อ่า ที่เดิมเลยนะคะ ก็คืออาจจะขุดดินจากบ่อ สาม บ่อนั้น แล้วก็เอามาถมตรงนี้ให้เป็นเนินนะคะ ส่วนบ่อ คุ อ คุณผู้ชมนะคะที่ต้องการเป็นลูกค้าแปลงนี้นะคะ ต้องการเป็นเจ้าของแปลงนี้ อาจจะคงเดิมไว้แล้วขุดให้มากขึ้นนะคะ ถ้าทำโครงการหมู่บ้านก็เป็นทะเลสาบไปเลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นบ่อตกปลาอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็สำหรับแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปชมด้านหน้าถนนสุรนารายณ์กัน
ใช่ครับผมแต่
อันนี้เดี๋ยวแหม่ม
อันนี้ต้องใช้อ่า
สมาธิ
พื้นดินของเพื่อนบ้านนะครับ
ในการ <chuckles> ใช่
ในการเดินออกไป เนื่องจากว่าทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะออกลำบากหน่อยนึงนะครับ
อ่า ตอนนี้แหม่มต้องขออนุญาต
ก็เลยขอ อนุญาตเพื่อนบ้านนะครับในการนำอ่าท่านผู้ชมออกไปสู่ถนนสุรนารายณ์นะครับ
ใช่ อา ใช่ค่ะ ขออนุญาตเพื่อนบ้านนะคะ <chuckles> ขออนุญาตเพื่อนบ้านจากคลิปนี้เลยนะคะ
<chuckles> ไปเลยค่ะน้องแหม่ม
แล้วก็เพื่อที่เราจะพาคุณผู้ชมออกไปจาก อ่า แปลงที่ดินตรงนี้ เพราะว่าแปลงที่ดินเนี้ยต้นไม้เขาแน่นตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว
นี่นะครับแน่นมาก <chuckles> ตรงนี้แน่นยังไม่ได้เคลียร์ริ่งนะครับ
ก็เข้าไม่ได้นะคะ
ตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์ริ่ง
ใช่ แต่ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด ของเราจะไม่หยุดความพยายามนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินให้ได้นะคะ เราอยากรู้ว่าด้านหลังแปลงที่ดินเป็นยังไง หรือว่าตรงกลางแปลงที่ดินเป็นยังไง เราอยากรู้ใช่ไหมคะ แหม่มก็กับพี่นัทนะคะ ก็พยายามที่จะหาทางเข้าให้ได้ ซึ่งก็มาเจอแปลงเพื่อนบ้านที่เขาเป็นทุ่งนานะคะ เราก็เลยขอแวบมาทางนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี
ใช่ครับ
เอ่อ ผลผลิตอะไรที่เราจะไปทำความเสียหายเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตใช้สมาธิในการลงไปข้างล่างก่อนนะคะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวลื่นนะคะ อันนี้คือเขาสูงมาก ๆ นะคะ ประมาณแบบ
ใช่ครับที่ดินของเราสูงมากนะครับ
ใช
สูงกว่าสอง
่
เมตรนะครับผม
อ้อใช่แล้ว
ก็ถมสูงเลยก็สูงกว่าระดับถนนสุรนารายณ์อีกนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเราต้องเดินลงมาแบบนี้
อันนี้ต้องขอโทษทีนะครับ หากภาพสั่นนิดนึง เพราะว่ามันชันมาก
ใช่ อึบ
นะครับ
อ๋อ ไอ <chuckles> มานี่ไม่ได้นะหนาม
ก็ <chuckles>
ตรงนี้จะเป็นหนาม
<chuckles>
ต้องค่อย ๆ ลงนะคะ
เมื่อกี้รองเท้าขาดไปนิดนึงนะครับ <laughs>
<chuckles> พี่นัทคะ แปลงไหนรองเท้าขาดเนี่ยขายตลอดเลยนะ
ใช่ครับ
จำได้ไหมตอนนั้นก็โนนสูงนะคะ
<chuckles>
รองเท้าขาดไปก็คือพาลูกค้าไปดูที่ดินนะคะ แล้วก็รองเท้าขาดแต่ตอนนี้มีถนนคอนกรีตเข้าแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
สำหรับแปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ราคาถูกมากๆสำหรับทำเลที่ติดถนนสุรนารายณ์นะคะ
นี่เห็นไหมครับ สูงจริงๆนะครับ เดี๋ยวย่อให้ดูเลยตรงนี้นะครับ
ใช่
ด้านอ่าซ้ายมือนี่คือแปลงที่ดินนะครับ ด้านขวามือคือแปลงที่ดินเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ระดับสูงมากๆนะครับ สูงกว่าถนนสุรนารายณ์แน่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้น้องแหม่มรอดไปแล้วนะครับ
<laughs> ตอนนี้เราต้องลอดลวดหนามมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ และเราก็จะต้องออกไปข้างนอกเพื่อคุณผู้ชมนะคะ NW Real Estate เจ็ดสิบแปด จะไม่ยอมแพ้นะคะ อ่า คุณผู้ชมจะต้องได้เห็นที่ดินนะคะ ใช่ คุณผู้ชมจะต้องได้เห็นที่ดิน
อันนี้เราออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งที่ดินแปลงเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านนู้นคือถนนสุรนารายณ์แล้ว
เราขออนุญาต ถอด
เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยนะครับ
เสื้อคลุมนิดนึงร้อนนะคะ ใช่ อะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันต่อเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ
ตรงนี้คือด้านฝั่งของแปลงที่ดินนะครับ ที่เอ่อเราขายอยู่นะครับ เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะพี่นายค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นแปลงเพื่อนบ้านที่เราขออนุญาต เขาเรียกว่าขออนุญาตทิป <laughs> ขออนุญาตทิปนะคะ เข้าไปแปลงนู้นนะคะ เพราะว่าแปลงนู้นต้นไม้เยอะเข้าไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาเข้าทางนี้นะคะ พี่นัทเมื่อกี้เราลงมาทางนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเรามาทางนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านหน้าที่ติดถนนสุรนารายณ์สักเล็กน้อยนะคะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นแปลงนา สรุปได้ว่าแปลงที่ดินที่เราขายนะคะ ทำเลดีมากๆ แล้วก็อยู่ อ่า ติดถนนสุรนารายณ์ ที่สำคัญถมเรียบร้อยแล้ว แบบว่าถมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นด้านหลังที่เป็นบ่อน้ำนะคะ อ่า ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำสามบ่อค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่แปลงที่ดินที่เราขายนะคะ อ่า หากคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็คือแปลงนี้ไม่ใช่แปลงที่เราขายนะคะ แปลงที่เราขายจะเป็นแปลงนู้นนะคะ ที่ถมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ มีรั้วลวดหนามนะครับ โดยรอบนะครับมองเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นแนวเขตที่ดินนะครับ โดยชัดเจนเลยนะครับผม
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปสู่ถนนสุรนารายณ์ อ่ะพี่นัทคะ ถ่ายด้านหลังให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเป็นโรงสียงสงวน ด้านนู้นที่ติดกับบ่อน้ำนะคะ
นี่ ตรงนั้นคือด้านหลังที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราเดิน่มาสู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับผม
ใช ค่ะ ก็เราเดินประมาณ สองร้อย กว่าเมตรนะคะพี่นัท ความลึกอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ความลึก สองร้อย กว่าเมตร เนี่ยค่ะ อู่เพชรการาด
นี่ที่ดินเราอยู่ตรงข้ามกับอู่ซ่อมรถเพชรกาลาดตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผม
ลมเย็นสบายนะคะ แม้ว่าแดดจะร้อนก็ตาม
ถึงแล้วนะครับ ถนนสุรนารายณ์ครับ ช่วงโคกสูงนะครับเดี๋ยวพาไปชมหน้าแปลงที่ดินสักนิดหนึ่งดีกว่า
<chuckles> ใช่ ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสุรนารายณ์นะคะ ขอบเขตแปลงที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ตรงป้ายสีเขียวเลยนะคะ อยู่ตรงป้ายสีเขียวแล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นโรง อ่า โรงสียงสงวนนะคะ ข้ามเป็นอู่เพชรการาดนะคะ ด้านนู้นเป็นแปลงค่ะคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจโทรหาแหม่มที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Realestate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวพาไปชมแปลงที่ดินตรงนู้นนะครับ หน้าแปลงนะครับผมนี่ตรงนี้คือแนวถนนสุรนารายณ์นะครับผมนี่ตรงนี้คือด้านหน้าของแปลงที่ดินของเราพอดีนะครับเนื้อที่
ค่ะ
สิบเก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ก็ตรงเข้าไปจากตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่เราเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นะครับผมหากใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ของเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับผมตรงนี้นะครับที่คุณแหม่มยืนนะครับ จากตรงแปลงเพื่อนบ้านที่เราออกครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับมันจะ